ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงหวาพี่น้อง วันนี้ไม่มีไรมากครับ กับข้าวของพี่หลวงจง วันนี้พี่หลวงจงเปลี่ยนสถานที่นั่งพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ครับ แลตาพี่น้อง มีโต๊ะมีไรเรียบร้อยครับ ก็มาแลกับข้าวของพี่หลวงจงครับพี่น้อง วันนี้พี่หลวงจงแกงอ่อมพี่น้องเออ แกงอ่อม อ่อมเนื้อ อ่อมอีสานนั่นครับ แลตาครับ ใส่ผักหลายสิ่งพี่น้องเออ ยวบ ยวบเลยครับ แล้วก็มาแลน้ำชุปของพี่หลวงจงครับพี่น้อง วันนี้พี่หลวงจงทำน้ำชุปทำมังพี่น้องเออ ใบทำมังนั่นครับ เราไม่มีแมงดาครับ เราเลยเอาใบทำมังแทนครับ แล้วก็พี่หลวงจงทอดปลา ปลานิลพี่น้อง พี่หลวงจงทอดปลานิลครับ ทอดกรอบเลยครับ แล้วก็มาแลผักเหนาะของพี่หลวงครับวันนี้ ผักเหนาะของพี่หลวงก็มียอดชะอมพี่น้องเออ แล้วก็ลูกเขือร่ายพี่น้อง แลตา หน่วยหน่วย อ้าย เขียวปึ๊ดเลยครับ ลูกเล็กก็ยังครับพี่น้อง นี่แลตานี่ครับ แล้วก็ยอดโดนพี่น้อง ยอดมันปูพี่น้องเออ ยอดหมุยครับ ยอดหมุยบ้านนั่นพี่น้อง เท่านี้ก็ลุยแล้วครับพี่น้อง ก็ไม่ต้องพูดไรมากครับพี่น้อง มาเถอะครับ กินข้าวกับพี่หลวงจงหวา เดี๋ยวพี่หลวงจงราดอ่อมก่อนครับ วันนี้อ่อมนะครับ พี่หลวงจงใส่เห็ดยอมพี่น้องเออ เห็ดยอมไปหามาได้ครับ กลางๆ บ้านนะ ใส่ดอกขี้เหล็กกันครับ มันจะมีรสชาตินะครับ พี่หลวงจงใส่ย่านางกันครับ ราดให้เล่นไปเลยพี่น้องเออ มันเข้ากับบรรยากาศเลยครับ ลองแลที เห็ดยอมหามาเอง พี่หลวงไม่ใช่เคยกินทีนี่พี่น้อง ว่ารสชาติมันพันพรือนะ ยวบ ยวบ พี่น้อง ลูกเขือครับ แลตาพี่น้องเอ้ย แลนี่พี่น้อง ลองแลปลานิลนี่ดิ พี่น้อง แลเถอะครับ ได้บรรยากาศเลยพี่น้อง ต่อครับ แลเถอะพี่น้อง ใบทำมังก็เหมือนแมงดานะพี่น้อง รสชาติมันจะออกฉุนๆ แบบนั้นนะครับ ยอดชะอมครับ ยวบ ยวบเลยพี่น้อง ก็หวานครับพี่น้อง ลูกเขือบ้านๆ ใส่หน่อไม้กันพี่น้อง ปนกันหลายสิ่งครับเนี่ย ได้แรงอกพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับ พี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามทีพี่หลวงจงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่น้อง ขอบคุณครับ ลงแลปลาเราพี่น้อง ชอบหัวมันนี่ครับ ตรงนี้พี่น้อง สันมันนี่ ได้หมดเลยพี่น้อง
ขวางไปพอดีนะ
ได้แรงพี่น้อง แลตานพี่น้อง มันปูครับ แลตานพี่น้อง ตัวเดียวพี่หลวงจงผ่าถนนได้เลยนะครับพี่น้อง เอามีดมาเตรียม